มันแม่มันมาแต่ใส่ละแม่ บุญขอสากผู้อื่นเขาก็เอาอยู่บุญขอสากอะไรแต่ว่าเป็นอย่างที่ต้องสากขนาดนี้
วันนั้น รับโทรศัพท์แม่ยายยิง
อันนี้สากได้สากบ่
สากอีหยังหนอมหนอมสากหยัง
สากหัวตี
ถ้าบ่มาแล้วก็บอกกันเขาจะได้รู้ดีๆสิไปอยู่วงไหน ที่ได้ฝากให้ อย่ามาหัว
โอ้
ถ้ามือนี้บ่มาหอดบ้านพักเสรีหกเนาะ
ดีนะ
เส้นใบตายเลยกันแล้วกันเนาะ
อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ
ให้ไปรับอยู่ใส่ตอนนี้
เอามือไว้อย่างนี้เอามือไว้อย่างนี้
ยากพูดพูดนี่ไปฮับ
โอเคเอามือไว้อย่างนี้ เอามืออย่างนี้ อ่า
จะไม่มีเป็นผ้าลายคนอื่น
เออเอามือไว้ หยุดเอามือไว้
ล่ำกับบ่มวนร้องกับบ่ร้องกับบ่มวนล่ำกับบ่มวนเข่ากับเข่ายังสร้างปัญหาให้คนอื่นเขาอยู่
นั่นแหละเออนั่นแหละ สวยเห็นไหม
เจ้าเขียนดี อีฟ้าวมากับฟ้าวมาเด้อ
เอามือไว้อย่างนี้เอามือไว้ เอามือไว้แบบนี้เออ้
โอ ย
มันเรียบร้อยเห็นไหมนี่มานี่ลุงจะพา เอาเดี๋ยวลุงจะย้ายไปให้เอาหันหน้ามา
กำลังจะซ้อมรำ
เรากลับทำไมก่อนคนอื่นเขาไม่เห็นกลับเลย
หันหน้ามา เออนั่งพับเพียบพับเพียบพับเพียบใหม่ นะจ๊ะ
มันกินหอดผัวปานันตีแม่
นั่งพับเพียบนะ
กินหอดเขาปานันตี
ถ่ายมา
อีหลาหน่อยมาแล้วมื้อนี้มาแล้ว
ก้าวมาทางอีลาใบเตยใหญ่ หูจากความลูกสาวแม่คำหอมแม่
เอ้ย มาทันจากหกเลยจ้า
แม่หอมจันทร์ต่อนิทานในตอนนี้น้องใบเตยมอบหน้าที่ให้
จากหกโลกจากหกมาแล้วมาทันเวลาพอดี
น้องอาอายสุกนาพรทำการแสดงครับผม
ทันจากพอดีเออ หกแล้ว อีหลาท่านทองแกมาจากเทียตี ไปโรงเรียนใช่ละ
ปกที่สุด
อีหล่าเอ้ย พอดีพอนี่มาตามหา
อีหลามาซ้อมล่ำแล้วมือนี่น้องอาอายสกนทพรนะคะผู้ใดถามหาเด้อมาแล้วอีหลามาล่ำแล้วมือนี่มาซ้อมน้ำโมแล้วเด้อจ้า
อีหล่าเอ้ย พอดีพอนี่มาตามหาผู้หญิงที่ซื้อหอมจันทร์ เขาอยู่บ้านหลังนี้บ่น้อ
พ่อใหญ่ขอท่าน อย่ามาใส่คำแท่นโตเจ้าของว่าพอกับฉัน ฉันว่ามีพอแบบนี้ พอฉันทั้งรวยทั้งรอ พอฉันทั้งรวยทั้งรอ โอ้ย ฝ่าวผ้ากันหนีไป
อ้าว อีหลา เว่ามวนมวนแน่อีหลาลูกคนรวยตอบมาแน่บ้านหลังนี้มันมีผู้ซื้อว่าหอมจันบ่คันบ่มีล่ะกะสิหนีสันเด้เดี๋ยวเนี่ย
หอมจันทร์ หอมจันทร์นั่นคือแม่ฉัน แต่เป็นไปบ่ได้ที่แม่หอมจันทร์สิรู้จัก พวกขอท่านคือซุ่มเจ้า